อย่างที่อ้อมได้เกริ่นเอาไว้ในช่วงแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะความคิดวิธีคิดของคนแต่ละวัยก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าเราควรจะปรับทัศนคติอย่างไรระหว่างผู้ปกครองกับลูกนะคะเพื่อให้เข้ากันได้มากยิ่งขึ้นกับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ค่ะขอต้อนรับดรสวงมนต์สิทธิสมานนักวิชาการสื่อสารมวลชนอิสระทางด้านเด็กเยาวชนและครอบครัวสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกคุณโนนะครับคุณโนครับ
ค่ะ
ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กในยุคก่อนหน้านี้กับยุคปัจจุบันมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะครับ
มันมีความแตกต่างกันมากค่ะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนนะคะ ทั้งวิธีคิดมันก็เปลี่ยน
อืม
นะคะ ต้องต้องต้องยอมรับก่อนอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ายุคสมัยเปลี่ยนนะคะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เราต้องบอกว่ายุคคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยเป็นยุคอนาล็อก
อืม
นะคะยุคเราเนี่ยยุคดิฉันเนี่ยจะเป็นเป็นยุคเอ่อเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือระหว่างของการเปลี่ยนผ่าน
คาบเกี่ยวคาบเกี่ยวค่ะ
ใช่ ก่อนจะมาสู่รุ่นลูกนะคะ
ค่ะ
ครับ
รุ่นลูกแล้วก็รุ่นของเด็กรุ่นนี้เนี่ยเป็นยุคดิจิทัล
ครับ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องต้องยอมรับก่อน
ดิจิทัลเต็มตัวแล้ว
ต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคยุคของการเปลี่ยนผ่านที่กำลังอนาล็อกมาสู่ดิจิทัล เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดต้องเปลี่ยนเพราะ
อ
ครับ
ประสบการณ์เปลี่ยนสังคม
ืม ค่ะ
อืม
มันเปลี่ยนไปจะ
ครับ
อืม
ใช้วิธีการเลี้ยงดูลูกแบบยุคสมัยก่อนคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
อืมอย่างนี้สิ่งสำคัญในการที่เราจะต้องปรับตัวคือคุณพ่อคุณแม่ต้องยอมรับก่อนใน
อืม
ค่ะ
จุดนี้ให้ได้ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
คือสิ่งแรกเลยนะคะ สิ่งสิ่งที่คนเป็นพ่อแม่ยุคนี้จำเป็นต้องมี ก็คือเรื่องของความรู้
อืม
อืม
นะต้องจะใช้ความรักอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ละ
ไม่ได้ ครับ
แต่ว่าความรู้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าปริญญานะคะไม่ใช่ในกระดาษ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่วิชาการ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นความรู้ในเรื่องขององค์ความรู้ว่าตัวเราเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของครอบครัว ความรู้เรื่องของสภาพแวดล้อม สังคมที่เปลี่ยนไป ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
อื
ครับ
ตามโลกให้ทันค่ะ
ม
อืม
ต้องตามโลกให้ทันอย่างเช่น
อา
ตอนนี้มันมีเรื่องของเทคโนโลยี ความรู้เราก็ต้องรู้เรื่องของเทคโนโลยีด้วย
ครับผม
นะคะ ไม่งั้นเราจะไม่มีวันที่จะเข้าใจลูกของเรา
ถือว่าเป็นความจำเป็นเลยที่ต้องพยายามเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น
อืม
ถูกต้องค่ะมันเป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความรู้เนี่ย
อืม ค่ะ
หมายความว่าถ้าเรามีความรู้เราจะรู้ว่าเด็กในช่วงปฐมวัยคือช่วงที่เป็นวัยทองแท้ของชีวิตช่วง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งถึงหก ขวบ
อืม
พอเรารู้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสำคัญของชีวิตมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะให้ความสำคัญกับหกขวบปีแรกของชีวิต
อืม
มากกว่าช่วงอื่น
อ๋
ครับผม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนี่เป็นประเด็นที่
อ
เราจะมาปล่อยตามยถากรรมเลี้ยงตามมีตามเกิด
ไม่ได้
หรือเลี้ยงตามแบบว่าความรู้ในสมัยก่อนก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
ต้องให้ก้าวทันในยุคปัจจุบัน
ไม่ได้ละ ค่ะ
แล้วทีนี้พอพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี เทคโนโลยีมีส่วนในการที่จะทำให้เด็กต่อต้านผู้ใหญ่มากขึ้นไหมฮะ อันนี้เกี่ยวกันไหมครับ
มีส่วนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบางทีบางเรื่องเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้
อ่าเถียงเขาไม่ได้สิ
ลูกถามอะไรมา ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้
แต่ลูกไปเสิร์ช
อา
ครับ
ปุ๊บ เฮ้ย มันมีคำตอบ
ค่ะ
อืม
ไปถามคนอื่นในวัยใกล้เคียงกัน
อืม
เขาตอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย
เขาอาจจะไม่เชื่อพ่อแม่
เขาอาจจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
ถึงบอกว่าความรู้มันต้องมา พอความรู้มาแล้วเนี่ยต้องตามมาด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
พอความเข้าใจนี่ก็คือว่า เราเข้าใจใช่ไหมว่ายุคสมัยมันเปลี่ยน
ครับ
เราเข้าใจใช่ไหมว่าตอนนี้ลูกของเราอยู่ช่วงไหน
อืม
อืม
พัฒนาการของเด็กในแต่ละวัยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันประถมวัยช่วงหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ช่วงเราเข้าโรงเรียนประถมศึกษา
ค่ะ
นะคะวัยเรียนก็มีพัฒนาการอีกแบบหนึ่งพอวัยรุ่นนะ
อืม
ค่ะ
คะวัยของการเปลี่ยนแปลงทั้งอารมณ์จิตใจร่างกายฮอร์โมนเนี่ยมันก็เปลี่ยนเพราะ
อา ทุกอย่างอืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีองค์ประกอบเรื่องของความรู้แล้วเราเข้าใจมันเนี่ยมันจะทำให้เราเปิดใจที่จะรับฟัง
อ
ลูกื
ม
อืม
นะคะในการพูดคุยเออตอนนี้ลูกเขาอาจจะมีช่วงช่วงวัยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจ้าหนูจำไม่เจ้าหนูทำไมทั้งหลายเนี่ย
อาถามอยู่นั่นแหละ
อืม
ถามอยู่นั่นแหละ
ลูกสาวดิฉัน
ค่ะ
สองขวบค่ะตอนนี้เป็นวัยเริ่มจะต่อต้าน
โอ้โห
No ทุกอย่าง
โนทุกอย่าง
ปฏิเสธ
<laughs> No
เห็นไหมคะ
ตลอดเลย <chuckles>
ทุกอย่างเลยค่ะ
เนี่ยชัดเจนมากพอคุณอ้อมรู้นะอันนี้คือช่วงวัยเขาละเขาเริ่มพูดได้แล้วเขาจะพูดคำว่าไม่ไม่
ใช่ค่ะ คือ คือสักประมาณไม่ต้องสองขวบเขาบอกว่าวัยวัยวัยทองของเด็กใช่ไหมคะสองขวบลูกดิฉันมาตั้งแต่ขวบครึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
โนมาตลอดทางเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่แล้วมีลูกที่แบบเริ่มมีเป็นวัยต่อต้าน
พฤติกรรมต่อต้านอา
ค่ะ
แบบเนี้ยควรจะทำยังไงบ้างคะ
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยว่าพอเขาถามพอต่อต้านเราก็เป็นการพูดคุยต่อ
ถกกัน <laughs> ค่ะ
ถกกันคือตกถกตามวัยนะ ถกตามวัยไม่ทำไมล่ะลูกทำไมไม่ก็คือชวนเขาก็จะพูดตามวัยของเขานั่นแหละ
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราถ้าเราเรารู้แบบนี้เราก็จะได้เออชวนคุยต่อการชวนคุยต่อพูดคุยเนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้นสมองพัฒนา
ครับ
อ
ในเรื่องของทักษะความคิด
ื ม
ครับ
นะทำให้เขาเออคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
ได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นด้วย
ได้เรียนรู้ไปด้วย
ครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาครอบครัวอะไรที่ส่งผลต่อตัวเด็กบ้างครับ
ค่ะ เอ่อหลายเรื่อง
ครับ
ทุกเรื่องที่ที่ตัวเราเองเนี่ยมันเป็นแบบอย่างหมดนะคะ
อืม
อืม
ดิฉันจะบอกว่าคือเราเรามันมันมาสอดคล้องกันหมดเรามีความรู้เรามีความเข้าใจแล้วประเด็นที่คุณยศถามเนี่ยคือเราต้องเป็นแบบอย่างด้วย
ครับ
อ
เพราะ
เพืราะว่าเด็ก
มทำให้
ว่า
คือเด็กเป็นอยู่ในช่วงพฤติกรรมเลียนแบบด้วยไหมครับ
เห็นใช่ไหมคะ
ถูกต้องคือ เด็กเนี่ยเขาจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นมากกว่าสิ่งที่เขาฟัง
ที่พูดอ๋อคือพูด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 ทุกวันแต่พ่อกับแม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่
อ๋อ
ไม่
เขาก็ไม่เชื่อ
ใช่เอาแต่เล่นเกมนะ
อ่า
แต่ว่าพ่อแม่ก็อยู่แต่กับมือถือ
อ
อ๋อ
ื
วันๆอยู่แต่กับมือถือบอกว่าแล้วก็บอกลูกว่าเดี๋ยวอย่าใช้มือถือมากเกินไปนะลูก
ม อ่าไม่ดีนะ
อาแต่
แล้วใคร
ลูก
แต่แต่พ่อแม่นั่ง
จะเชื่อ
ตัดภาพมา
กดทั้งวันเลย
นั่งกดทั้งวัน
พ่อกับแม่คนละมุมเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อต้องทำให้เขาเห็น
ทำให้เขาเห็นแล้วก็พยายามที่จะดูเราไม่อยากให้ลูกติดมือถือ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องวางมือถือในยามที่เขาอยู่ นะคะแล้วก็พยายามหาเวลาคุณภาพที่
อืม ครับ
ค่ะ
จะอยู่ร่วมกับลูก
อย่างที่บอกว่าตะกี้คุณโนบอกว่าเวลาทอง
ค่ะ
เด็กอายุหนึ่งถึงหกปีอยากให้ขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะคือในช่วงปฐมวัยนี่เป็นช่วงที่เซลล์ของสมองเนี่ยมันมีพัฒนาการของช่วงชีวิตมนุษย์คนคนหนึ่งนะคะช่วงนี้จะเติบโตไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพ่อแม่
อืมค่ะ
มีความรู้แล้วกระตุ้นพัฒนาการของสมองช่วงนี้จะเป็นช่วงการสร้างรากฐานที่ดี
อ
แล้ว
อืม
ื
ก็
ม
จะทำให้เขามีต้นทุนชีวิตที่ดีไงคะ
ครับผม
งั้นอยากใส่อะไรเช่นพยายามจะให้เขาฝึกวินัยนะคะฝึกให้เขาเป็นเป็นเด็กที่
ค่ะ
มีความรับผิดชอบมีความเก่งด้านไหนก็คือจะรีบต้องใส่เข้าไปในช่วงนี้เลย
เอ่อ ถูกต้อง พยายามปลูกฝังทักษะชีวิตต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
ในช่วงวัยนี้ มันเป็นมันเป็นช่วงของการสร้างต้นทุน
ค่ะ
ครับ
ชีวิตที่ดีค่ะ
ค่ะ รวมถึงปัญหาหนึ่งค่ะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะหลาย ๆ บ้านมีปัญหาของเรื่องของการหย่าร้าง
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันจะมีผลกระทบต่อลูกแน่นอน ดังนั้นมีการรับมืออย่างไรบ้างคะในเรื่องของการหย่าร้างแบบนี้
ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสถาบันครอบครัวค่อนข้างเปราะบาง
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขของการหย่าร้างเนี่ยหรือว่าครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ตามดิฉันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจเข้าใจมันเรามีความรู้เพียงพอเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถจัดการได้เช่นนะคะคือคือแน่นอนละความเป็นสามีภรรยามันอาจจะจบลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ความเป็นพ่อแม่มันจบไม่ได้
ไม่มีวันจบใช่ค่ะ
อืม
ไม่มีวันยุติเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเราสามารถเป็นพ่อแม่คุณภาพแม้จะหย่าร้างก็ได้
อ
นะคะเพราะฉะ
ืม
อืม
นั้นเนี่ยพอเราเข้าใจว่าตรงเนี้ยลูกกำลังขาดแหละ
ค่ะ
ครับ
ครอบครัวเราอาจจะไม่ได้อยู่ในแบบพ่อแม่ลูกแต่ว่าเราสามารถที่จะเสริมทักษะชีวิต
ครับ
นะคะให้กับลูกของเราได้อะไรที่เขาขาดเช่นเอ่อไม่ให้ไม่ให้รู้สึกไม่ให้รู้สึกว่าขาดนะคะ
อืม ครับ
สมมติว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ต้องจัดเวลาให้พ่อมาแล้วก็พยายามวางบทบาท
อืม
ให้เห็นให้ลูกเห็นว่าถึงแม้ว่าพ่อกับแม่จะแยกทางกันเขาเรียนรู้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เด็กเรียนรู้
อืม
นะคะจะแยกทางกันแต่ว่าความรักของลูกความรักที่พ่อกับแม่มี
เต็มร้อย
กับลูกเนี่ย มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
มันคนละเรื่องกัน
ใช่มันคนละเรื่องกันให้เขาเห็นคุณพ่อมาถึงเวลาใช่ไหมคะ
ให้เขาเห็น
ค่ะ
ช่วงเวลาไหนคุณพ่อมารับไปเที่ยวไปทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
มีเวลาคุณภาพร่วมกันในครอบครัวยังคงรักษาไว้โดยที่มีเขาที่เป็นศูนย์รวมของความรักอย่างนี้ไปได้ค่ะ
ครับผม
อืม
มีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยคือเวลาที่เด็กมีพฤติกรรมต่อต้านผู้ปกครอง
ค่ะ
และเด็กเกิดทำผิดขึ้นมา ผู้ปกครองควรจะมีวิธีการลงโทษหรือมีวิธีการสอนลูกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันไม่ควรทำนะมันผิดนะ
อืม
เพราะหลายๆคนแบบว่าถ้าเราเห็นตามข่าวไม่ว่าจะเป็นคุณครูเองก็ตามจะแบบว่าเฮ้ยเด็กเด็กเล่นเล่นเกมใช่ไหมหรือว่าเล่นนู่นนี่ปุ๊บทำลายของเขาอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบต่อเด็กมากน้อยแค่ไหนฮะ
ค่ะ
คือวิธีการลงโทษเนี่ยเออมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
ครับ
ในยุคสมัยก่อนเราอาจจะมีเหลาไม้เรียวไว้
ค่ะ รักลูก
ไม้เรียวโอ้โหไม้ไม้ยม
<laughs> รักลูกให้
เหลาไว้เลย
ไม้มะยม
ตี <laughs> นะ
ไม้แขวนเสื้ออย่างงี้
อ่ะฟาดกันนะ
ใช่ไหมคะ
รูดไม้มะยมรอกันนะ
ดูราวกับว่าเคยไปแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ
โดนโดนไปแล้วทั้งนั้นเลย <laughs>
นะแต่ว่ายุคสมัยนี้เนี่ยแน่นอนค่ะว่าไม่มีใครต้องการให้ใช้ความรุนแรงเพราะฉะนั้นมันมีมันมีวิธีการลงโทษ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
ที่ต้องใช้ความรักในการในการอบอุ้มด้วยคือการลงโทษมันไม่ใช่เพียงแค่การใช้ไม้เรียวจำได้ไหมคะยุคสมัยเราเนี่ยอาจจะเคยใช้โดนโดนไม้เรียว
อืม
เชื่ออย่างนั้น
ครับ
อืม
แต่ว่าเรารู้ว่าไม้เรียวที่ตีมาเนี่ยพ่อแม่รักเรา
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้ใช้ใช้ภาษากายด้วย
อืม
ว่าการไม่ลงโทษหรือว่าการลงโทษในรูปแบบที่ไม่ได้ลงโทษด้วยด้วย
การตี
ด้วยการตี
ครับ
รุนแรงค่ะ
ทางร่างกายเนี่ยแต่ว่ามันเป็นการลงโทษด้วย เอ่อใช้ความรักมันมีหลากหลายวิธีนะคะมันก็ต้องดู
อืม
step ของวัยด้วยพัฒนาการตามวัยของเด็กแต่ว่า
อืม
อย่างตอนนี้ที่มีปัญหากันเยอะๆค่ะ ก็คือพฤติกรรมก้าวร้าวของวัยรุ่น
อ่า
ครับ
อันเนี้ยค่ะ ก็จะมีวิธีการ ควรจะมีวิธีการลงโทษอย่างไรบ้างคะ
คืออย่างอย่างน้อยเนี่ยต้องพูดคุยกันก่อน
ค่ะ
พูดคุยกันก่อนแล้วก็ต้องต้องอยู่ในกฎกติกาของครอบครัวเช่นมันได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ อ
ความก้าวร้าวของเขาเนี่ยอยู่ๆเขาจะไม่ลุกขึ้นมาก้าวร้าวถ้าโดยถ้าโดยพื้นฐานของครอบครัวที่สร้างรากฐานมาดีเนี่ยจะไม่อยู่ๆลุกขึ้นมา
ืม ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าวันใดเนี่ยเฮ้ยวันนี้ลูกผิดปกติ
อา
อืม
ทำไมอยู่ๆลุกขึ้นมาอันนี้ต้องคุยแล้ว
ครับ
อา
คือดิฉันอยากให้เริ่มจากการคุยก่อนคุยก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
อืม
ไม่พอใจอะไรยังไงแล้วก็เริ่มที่จะมีสเต็ปการเตือน
อืม คือสำคัญก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่หลายๆบ้านเชื่อว่าตอนเนี้ยมีปัญหากันเยอะ
การพูด ค่ะ
ครับ
เด็กอาจจะมีความคิดเป็นตัวของตัวเองสูง
ค่ะ
มีความก้าวร้าวเกิดขึ้น
อืม
ก็เริ่มเครียดละ พ่อแม่จะแรงแรงแรงใส่เด็กยิ่งต่อต้าน ดังนั้นถ้าเด็กก้าวร้าวอย่างที่คุณโนบอกก็คือต้องมีการพูดคุยเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ
พูดคุยค่ะพูดคุยเชื่อเถอะค่ะนะคะว่า หลายอย่างในครอบครัวเนี่ยที่มันมีความขัดแย้งกัน
ค่ะ
คือพ่อกับแม่เห็นแตกต่างกัน
อืม
ครับ
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เขาเห็นเหมือนเราดิ
ค่ะ
อืม
ดิฉันว่าแปลก
อา
เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนเพราะมันไม่มีทางที่จะคิดเห็นเหมือนกันแต่เมื่อคิดเห็นเหมือนกันแล้วก็คุยกับลูกได้ว่า
อืม
อืม
แม่คิดอย่างนี้
ครับ
ลูกคิดอย่างนี้พ่อคิดอย่างนี้ทุกคนมีความคิดของตัวเองแต่ว่าเราตกลงกันได้ไหมว่า เราจะพูดกันบนพื้นฐานของ เอ่อข้อมูลข้อเท็จจริงที่จะไม่มาเอาความรู้สึกมาหรือว่า
ครับ
อ
อืม
ถ้าสมมุติเราเห็นแตกต่างกันแต่เอาความขัดแย้งนั้นอยู่นอกบ้านอย่าเอามันเข้ามาในบ้าน
ืม ค่ะ
ครับ
อืม
ในบ้านเนี่ยขอให้มันมีพื้นที่สงวนในเรื่องของความรักเอาไว้อบอุ้มกันเอาไว้
อืม ครับ
ค่ะ
เนี่ยเพื่อไม่ให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ตอนนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายบ้านหลายครอบครัวที่อึดอัดนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ความรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อแม่ไม่เข้าใจพ่อแม่ไม่เข้าใจใ
อืม
อา
นขณะที่พ่อแม่ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกเป็นอย่างนี้ลูกเป็นอย่างนี้
ลูกไม่เข้าใจ อา ทำไม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราต้องหาจุดสมดุลตรงกลาง
คือต้องคุยกันด้วยเหตุผล
ครับ
ด้วยเหตุผลแล้วก็
อืม
อืม
บอกลูกได้ค่ะคิดเห็นไม่เหมือนกันแม่ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
อืมไม่ใช่เรื่องผิดใช่ไหมคะ
แต่เราคุยกันด้วยเหตุผล
แต่เราต้องฟังกัน
ค่ะ
อืม
แต่เราต้องฟังกัน
เราต้องฟังความคิดกันก่อนในเบื้องต้นแล้วค่อยหาทางออกร่วมกัน
ค่ะ
จริงๆมันมีอีกหลายประเด็นที่แบบว่าอยากจะพูดคุยมากไม่ว่าเรื่องเรื่องมันมีแบบโหเรื่องเยอะแยะมากมาย
น่าสนใจอืม
แต่ทีนี้ผมอยากจะให้คุณโนช่วยสรุปโดยภาพรวมแล้วก็ฝากถึงผู้ปกครองยุคใหม่ในการเลี้ยงดูลูกหน่อยดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนเองอย่างที่คุณโนบอกทำไมลูกไม่เข้าใจสักทีไม่ลูกไม่เข้าใจสักทีทั้งนั้นที่เราบอกไปแล้วเถียงกันทั้งวัน
เถียงกันทั้งวันอืม
จะมีวิธีการปรับตัวยังไงให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน
โอ้ตอนนี้อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะเรื่องใหญ่มากแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องปรับ mindset เราอะคือเริ่มจากตัวเรา
ค่ะ อืมสำคัญ
จะไปคาดหวังให้เปลี่ยนลูกเนี่ยมันยากกว่า
ครับ
ยากกว่าอย่าอย่าใช้วิธีการที่แบบว่าเฮ้ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเธอเนี่ยไม่ใช่ไม่
อื
อืม
ได้พยายาม
ม
ใจกว้างระวางอคติลง แล้วก็สื่อสารกับลูกด้วยความรักความเข้าใจ
ค่ะ
ครับ
นะคะ อะไรที่มันติดขัดก็ค่อยๆกันดิฉันฝากสองตัวแล้วกันนะคะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับคนเป็นพ่อแม่ที่จะต้องสื่อสารกับลูกเนี่ยต้องโน้มตัวลงนะคะแล้วก็พูดคุยกับลูกนะคะในฐานะที่เราเคยผ่านช่วงวัยเด็กและวัยรุ่นมาก่อนแล้ว
ค่ะ อืม
ครับ
พยายามสื่อสารให้เขารู้จักการแยกแยะและยืดหยุ่นคือแยกแยะเป็นแล้วยืดหยุ่นได้
อืม ครับ
นะคะในสังคมไทยปัจจุบันเนี้ย
อืม
นะคะเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย ต้องพยายามทำให้ลูกได้เรียนรู้การแยกแยะเป็นก็คือ
อืม
การรู้เท่าทันสื่อนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ฟังข้อมูลอย่างรอบด้านอ่านอย่างรอบด้านดูอย่างรอบด้านเพื่อที่จะคิดวิเคราะห์อย่างรอบด้านแล้วก็นำไปสู่ว่าทุกอย่างเนี้ย
ครับ อืม
มันยืดหยุ่นได้อย่าอย่าไปคิดว่ามันต้องขึงตึงตลอดหรือว่า
ครับ
อา
ฉันเป็นพ่อแม่แล้วฉันจะต้อง
ถูกเสมอ
ต้องอาถูก
ชนะถูกเสมอ
ไม่ได้
เสมอ ต้องเชื่อฉันอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
สุดท้ายคือเราก็ต้องปรับตัวเป็นพ่อเป็นแม่ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน
นะคะ ที่ตัวเราก่อนค่ะ
ต้องปรับ mindset แล้วก็โน้มตัวลงมาอย่างที่บอกนะคะว่าพูดคุยกันด้วยเหตุผล
ค่ะ
ถูกต้อง
นะคะ
คือที่สำคัญต้องบอกว่าเข้าใจอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจความรักแล้วก็เหตุผลทั้งหมดด้วยเพื่อที่จะได้แบบว่ามีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งนี้คือความรู้ที่ต้องมีไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามต้องมีแน่นอนนะครับโหวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงได้วิธีในการที่จะพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณคุณโอด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาน้อยจริงๆนะครับมีอีกหลายประเด็นที่สำคัญอยากจะถามมากๆเลย
ใช่ค่ะ